มีบ่แป้งละห่วงนะ
ก็เป็นปลารอดที่ รอดรอดลงไป กูเห็นปลาอยู่
อ้าวปลาคอใหญ่นน
มึงอย่าเพิ่งลงมาแป้งจับคอมึง
เห็นปลาดุกใหญ่
โยนบอกมึงอ่ะ จะไปโยนไหม ไปโยนไหมแป้งไหม
จากป่าหรืองูลอยลุยๆเลยกินนี่ ไอ้คือปลาดุกนะ
เอาแม่มาสอนเลย มามา
ปลาดุกใหญ่
มา ลงมาเด้อปลาครบตีนี่แป้ง ครบตัวนึง
ปลากบแม่ไข่
อ๋อไข่วะ ตัวมึง
นะ
พี่ลงมาพี่
นี่จ้าสอน
มาพี่มาพี่ มาหันพี่ ปลาครบตีนเด้ กบ สอด
เอา เอา
นั่นดูมัน เอามา
ลงมาไป
ใช่
มึงเห็นตัวนี้มึงเห็นนะ
จักแล้ว
ดูนี่
เห็นมันลอยอยู่เนาะพระจิจ้า
ดูมัน
เทคปลาคอคือสองตัวกินนี่
ตัวเดียว
อ้าวสองตัวใดขอเงี้ยกินนี่ฮะ
เห็นตัวเดียว
สองตัว
มันไปยังไงมันไปซิว
ตัวน้อยตัวนึงตัวใหญ่ตัวนึงในกินเนี่ยนู่น
เอาปลาก็เก็บปลาซิว
เก็บมานั่งกุ้งนะ เอาเห็นปลาคอสองตัวอีกเลย
ก็กูว่าเห็นสองตัวอยู่ แต่ว่าบางนี้แหละเห็นตัวเดียว
กว่า โอ้ย ปุ๊บ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ยัง มีอยู่
ปลาคอสองตัวนี่นั่นไหนกินนี่นะ
พ่อสองตัวไปเนี่ย ปลาข้าวของโกก็กบน่ะ
เก็บไปใน
บ้องแป้ง
ส่วนแห้งมันไล่แล้วหางแดงมัน พุ่นคือ บกเบิดเลยจังโชด ไปเบิดเลย มีลงอยู่หนองครับ กุ้งก็มีบ่อ๋อกบเฮ้ยปลาตัวใหญ่เลยนี่
ถือปลาสองตัวจักปลาใส่ตัวหนึ่ง
ลงนี่บ่
จักแล้ว
ลงนี้ลงนี้ได้สอนเนาะ
โอ้ยมันก็ลงเลยแล้วนี่
ลงเลยมีอันมีตันอยู่
เออมีนะตัว นี่นี่นี่มันดีน้ำนี่กิน ตอนนี้ได้มันปีนหมดเลย ลองผ่านที่โอ้ย ไปแล้ว
ไหน
มันจะปีนไปนี่นี่ โอ้ยไหมเนี่ย
เอาไหมนุ่น
แป้งแป้งเอาคูมันเลยนะ ไปนะ ลืมตีน
ของมันปีนได้เนาะวิ่งนี่กะ เป็นหูปงอยู่ ทายมันก็ผู้อยากทาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ผู้อยากทายกันปลาดุกไปจังนางบ่คือแกงหางเลยนี่
ไปดูกัน ไปดูไปดู
ปลาดุกก็อยู่เห็นปลาดุกตัวหนึ่ง
ปลาดุกบ่กล้าไอ้ช่วยเฮ็ดเวียกโว้ยบัดมือรถ นั่นแหละตบหูมันรถ
เฮ้ยเห็นแล้วขู่อ่ะ เดี๋ยว
ให้น้ำบกก่อนแป้ง
น้ำบกก่อน
อ๋อกุ้งกับตัวใหญ่แท้นี่ กุ้งอะไรครับ
น้ำพกมันกะ
อ๋อนั่นได้ได้ปลาดุกว่าอยู่น่ะ
ตบหูมัน
ฮะนะน้ำตีนี่นุ่นฮะน่ะ
ตบหูมันนะ
อ๋อ
นุ่น
ใช่
ก็ตีนมึงอะไร
เอามือพวดหูมันรถได้ นักว่าย่านได้
ใช่
อ๋อลอยลุยอยู่ไปใส่ใส่อีนุ่น
ขอคอ
อ้านี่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 
ใช่
มาที่แล้ว
นี่ปลาคอตัวนึง ปลาดุกตัวนึง
นี่นุ่น
เด็ก
ใช่
อ้านุ่นตาเจิงแห้งอยู่เลยซุ
นี่มันจะหลอดลงขังนะ
หาน้ำบกก่อน
เอาบ่เอาแง่มาสอดมาจะได้บ่ มือนึง
นี่นะนุ่น
ว่า
นี่นะนี่นะลอยกันพี่แหละปลาข้อนี่นะ
เอาหน่อย
นี่นะ มาจับเลยนุ่น
สาวงามเพิ่นมึงเนี่ย
นี่นะปลาข้อมาจับนี่นุ่น อ๋อหลายตัวใช่นี่
ได้จะท่วงสาวงามมาตายยัง
หลาย
หลายตัวปลาดุกเอา
หลายตัวใช่ไหม
แย่งหรอวะมันใส่มันเห็ดมือมึง
ไปเอาแย่งเลยเงิน
มันเห็ดมือมึงให้นะ
ย่างเจ็บ
นั่นน่ะตัวใหญ่นะปลาดุก
เห็นอะไรมาวะ
อืมอุ้ย
เราครบจริงนะ
ครบไปเลยแหละ
ข้างในกระบุน ก็สวยงามดี
มาเอาในกันเนี่ยแม่นุ่น
เอาแง่งตู้นี้
กูกระลายเสียหากกไหม
โอ้ย
ก็อีกแล้ว
ผมมีคนถ่าย
เนี่ยจะมักเนี่ยลุงได้เลยเลย ครบนั่น
นี่ จะกบอีกแล้วจ้า
พักเพลง บังเอาไปเอานะแม่เงิน
ไม่ใช่ปลานะบัดนี้
อ๋อน่ะปลาดุกลอยลุยๆอยู่นี่นะ
เอาได้ไหม
หักบ่ได้
เอาแง่โต้กันไหม
โอ้ยหักแข่งก็บ่คือว่ามานั่นใช่ปะ มาชักนี่
นี่นะปลาเหยียบมันเข้าไปยังขี้ตมนะ
ว่าบ่
เออเห็นปลาแล้วมันไหนน้ำนี่
ปลาหยัง
นี่จักแล้วน้ำนี่
ลุกหรือบ่เอาไร ตื่นแล้ว
เอาแย่งไง จับยังจะปู
มันบ่ได้หรอกนี่นี่
ลุกแล้วป้าว่าให้นุ่นเฮ็ดเวียกมั้ย
ปลาดุกเส้นนี่ เอาใส่ขึ้นได้ไหมนุ่น
น้อยอย่างนี้ก็ได้ อยากอย่าง
มันลุดลงแยงแล้วไปจับบอกปลา
ไปหมดแล้วครบปะ มาเอาตะกี้คุณได้อยู่หรอ
มันบ่ได้นะแยงมันบ่คือสวิงเลย
เอาแม่
อืม
เนี่ยมันเหรอ
เอาแยงนี่ไปสอนนู่น
วิ่งก็ไปแล้วไปเอา
เอามาได้ไหม
เอาแย่งไปตรงทางก้นมันบ่ ทางหน้าหมอกคุณได้
เอาเอาแย่งไปโต้งเลยจ้ะ ปล่อยสวิงนะ
นี่ก็ค่ะ
เออ
นี่อยู่อ่ะกู
เออนะ เอาสวิงออกก่อนเนี่ยเห็นไหมตรงดี ฮือเป็น ทางคอนะ
มันบ่ได้นะมันลงอย่างนั้นนะ
เงินมึงเห็นกบบ่ เห็นได้จังเห็นนี่
ไปสะไปสะมันก็บ่เห็นแล้ว
ป้ามันหมูบอยู่แล้วบ่
อือเดี๋ยวได้แล้ว
อืม ตัวแง่เอาเบื่อ
คอบ่
ปลาดุก
ทุกพันหรอบ่
ลุกหน้านี่แหละข้างหน้าเสีย
ไม่ใช่เหรอ
ออกไปออกออกนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาน้ำมันจะเชื่อมาจะใช่
แม่นบ่ปลาดุกนะ
เอาครบอีกแป้งเบิ้ง
บ้านะ
ดุกหน้าใหญ่กว่านี้บ่
กุ้งนั่นมันเหยียบแค่
มึง
ฮะ
โอ้ยปลาดุกพัน
ลุกนะ แม่มัน
บ่บ่ดุกพัน
เฮ้ยดูพันมาใส่
พัน
ได้ปลาบุกน่ะปลาลูกน้อยเอาแม่
มันมาแต่หนองเทิงเลยสิ บ่ได้เด้งบ่แต่หนองเทิง
เอา ไม่ได้ปล่อยปลา
หืม อืม
โอ้ยเก็บใส่อย่างทุก
ถูกไหม
นั่นตกคอนั่น
น่ะปลาคอ
ลูกมันนั่น
อันนั้นเอากุ้งนี่
เมื่อกระทางนั้นไปตู้ไปแป้ง แป้งไหม
เมื่อคู่อีกไหมไปนั่งไว้
ไปแป้งเมื่อกระทางนั้นไปตู้ไป
จางยัง
ปลาลายเสียงเมื่อเอาทางนั้นไปตู้ไปนั่งไหม ไป
แม่ก็มา
หามันออกเลยนุ่น เมื่อกระทางไปนั่งไปไหม
จับเอาเนาะ
โอ้จำกระตอดมือตัว นี่น่ะปลารถแหลมนุ่น
เอาไว้เปล่าเนี่ย
ตอดมือ สิตอดมือฉัน ต้องจับแบบนี้ต้องจับแบบนี้ปลาดุก
ว้าย
โอ้ อีแหละ
อ้าแมงดานั้น
อะไรกัน
มันยังไงมันยังหึงเฮ็ดเรียกนี่
น่ะน่ะ น่ะน่ะเป็นน่ะน่ะ
ใส่
น่ะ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 
บ่มีบ่มีการแพง
ปลา
ไข่น่ะเด้อไข่น่ะ
ยังสิกลับไปอีกอยู่ โอ้ยจักสิจังเจ้าเว้าไม่นี่มันบ่จกให้เทื่อมันบ่แล้วเทื่อแหละนี่ ไอ้ตรงทางพื้นว่าอยู่ ปลาเต็มคุกมึงแน่พอนะ ยัง
เอาแม่หน่อยสวิงมีบ่ ทำไม
เออ
ฟ้าแม่สวิงอ่ะ
บ่มีใบหาชิป
เออ
ปั่นกันก็บอก ฉี่เด้อปั่นกันบอกกันล่ะ
เขาเขาจักเบิดเลยนะ ท่านเขาที่กล้ามาเอาได้ป่ะ
เอาแม่น้ำสวิงด้วย
เนาะ
มีมาหา
บ่จัก
นี่ก็บยุกกินดิ
เมื่อเสียเมื่อไรหาเสียมากกว่าได้เสียตัว
<laughs>
หน้าปลาหน่อย
บอกไปตู้มาเอาคู่ไปแม่ง
ว้ายบ้าเมื่อพวกผมเมื่อ
เอาเอาเสียมจอกมาเลยเด้อ
ว้าวโคตรแม่ ว้าย ง่าค่ะง่าง่าง่าไอ้กินเหรอ นี่ที่บ้างปลาปลาลูกนี่
ปลาอ่ะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก เดี๋ยวหาหายังไม่ใช่นะ
ง่าย
ปลาดุกปลาดุก มันตอดมือ
จะอ่อนกระปูด้วยนะอ๋องามได้
เนี่ยอ่ะ
นี่
บอกคู่ไม่อีกหนึ่งตักเอามันจะง่าย
จะปลาลูก
ไม่เป็นไร
อืมไม่ขายได้ฮะ น่ะลูกมันกะ
บงเป็นที่ก่อน
ว้าย เห็นกุ้งเอากุ้งก็ได้
เออ
ไปจอด
กูกูนี่นั่นแหละมา
เนี่ยไง
งูไง มันคือ บ่ได้เอามา มา เมื่อเสียมจกไว้นะ
เนี่ย หาปลาด้วย คือปลาลูกน้อย น่ะ เอาแม่ ต้องนั่นนั่นปลาลูกน้อยเอาแม่
เรียแม่นี่
หามันรอดไปฮะ
อืม
เฮ้ยเป็นมันรอด
เนี่ยคุณมีหันมากินไม่กินต่อ
อืมบอกอ่านดูมันได้ไง
นั่นกระปุกกระปุก ปุ๊บ
โอ้ยเป็นไงกระปูนะ ไป
ไอ้ อ้วน มา
น่าไปลายไปเลย
เอาเงินเอาเงิน เอา
เอามา
โอ้ยเดินไปเต็ดออกลงมาทั้งพี่เลยนี่เลย
นางจังเอามา
ผมมีสวิงอีกเนาะ
เอาแม่เอาพี่ น่ะนู่นเอาแม่
ผู้เมื่อก็บอกเอาเสียมตอกเสียมจกมาให้บอก
เอาแม่ เอาแม่นางกระปู ปู ปู น่ะเอาเอาแม่กระปู
เอาฟัง
มาเอาแม่น่ะ
ปลาปลารถปลารถ โอ้มันจะใช้มือเพิ่นแหละอีแม่ มันจะใช้มือเพิ่นเฮ็ดเลย
ไข่ฮะ
เอาได้นะ
ไทย เดียวนี่บ่เบิ้ง
ตัวเดียวนะ มีกบน้ำหนู
ไปถอดเสื้อแง่คุณนะ
จอนเต้นไปหันบ้งแม่มันเต้นไปหัน
เบิ่งเด้อมันมีป่าบ่ เบิ่งมา ลงมา ดีไหมแป้ง
แม่เอ้ย
เบิ้งไปเอา
เพื่อนตาว่ากิน
ป่าวะ
ไม่ไปคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันปักมือนะ
มันจะเต้นออกอ่ะ
อัดเป็นเด้น้ำนะอัดนี่แม่
แมงดา
ใช่นะ เอามา เอามา
มาแล้วมันจะตอดมือนะ
ฮะ จะไปเมียน ฮัก โอ้ย น้ำไง
อ้าวกับปูลายถ้าแป้งอย่างนี้
เปล่าคุณเด้อเปล่าคุณเด้อ
ออนเทียนจกมาเคลียร์
เนี่ย
เทียนจกมาค่ะ
ว่าปุ๊บได้เลยมีกบนั่นเลย น้ำเลยมันกับปูตรงน้ำนะ มันกับปูตรงน้ำเลย มันกับปูตรงน้ำนะ
นี่นะแมงดา
มันกับปูตรงน้ำ
บอกว่า เขาจะบานผุยมั้ย
ว่าพ่อปูอะไร อ้าว เรียกของ
ไปให้ฉันลุงชายไป บ้านเหม็นไปก่อนมันก็เลยมันขาดง่าย
เก็บป่าในนาจ้า ใส่ยัง กุ้งตัวใหญ่ครับ อยู่ในแม่กุ้งนี่
มาดูของดูแทน
หาลงมาอยู่นี่ ไข่ปลากระปูคม ปลาดุกปักเมื่อมันจะตื้น ปลาได้หอดกบได้หอดปลาดุก ปลาปลาดุกแม่ไข่กระป๋อม คอกระตุกนี่นะ